สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทราบกันว่า การอนุโมทนาบุญได้ผลบุญอย่างไร เราจะมีวิธีนึก คิด พูดอย่างไร ในการอนุโมทนาบุญค่ะ เชื่อกันว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างว่า เวลาที่เราเห็นใครทำบุญทำความดี หรือเวลาที่มีคนมาเล่าให้ฟังว่า ไปทำบุญมา ให้สาธุกับเขา แล้วเราจะได้บุญด้วย คำถามที่มักจะเกิดขึ้นในใจของใครหลายๆคนก็คือ จะได้บุญจริงหรือไม่ ความจริงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ ในพระอรรถกถาเล่ม 75 หน้า 427 ได้กล่าวถึงการกระทำที่เป็นบุญพื้นฐานมีอยู่ 10 อย่าง จึงเรียกรวมกันว่า บุญญกิริยาวัตถุ 10 ซึ่ง1ใน 10 ข้อนี้ชื่อว่า ปัตตานุโมทนามัย ซึ่งหมายถึงการอนุโมทนาบุญ หรือการยินดีในความดีของผู้อื่น หมายถึง เวลาที่เราเห็นคนอื่นทำความดี หรือทำบุญ หรือได้ดีมีความสุข เราก็ยินดีกับเขาด้วย การที่ใจเรารู้สึกยินดีต่อความดีของผู้อื่นแบบนี้ ตัวเราเองก็จะได้บุญด้วย บุญแบบนี้จะเกิดจากเจตนาของจิตใจ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยินดี จิตเป็นกุศลเกิดขึ้น เราก็จะได้บุญ ทำไมจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้น เราจึงได้บุญ อ้างจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อ 334 ที่กล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลคิดแล้วจึงกระทำกรรม ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ คำว่าเจตนาสามารถแปลได้ง่ายๆก็คือ ความตั้งใจ การกระทำที่ไม่มีความตั้งใจ จะไม่ถือว่าเป็นกรรม เมื่อไม่เป็นกรรม ก็จะไม่มีบุญหรือบาป ที่สำคัญคือ คำว่ากรรมไม่ได้หมายถึงการกระทำทางกายเพียงเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการกระทำทั้งทางกาย วาจา ใจ หากมีการกระทำทางใดทางหนึ่ง หรือทั้งสามทางก็จะถือว่าเป็นกรรม จะมีบุญหรือบาปเกิดขึ้น การที่มีจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้น เราก็จะได้บุญ เพราะเป็นการกระทำที่มีเจตนาทางใจ จึงถือว่าเป็นกรรม เมื่อเป็นกรรมดี เราก็เลยได้บุญนั่นเอง โดยทั่วไปแล้ว เราจะเห็นบางท่านกล่าวคำว่าสาธุ เมื่อเห็นคนอื่น สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศล เพื่อเป็นการแสดงความยินดี จริงๆแล้วคำว่าสาธุ แปลว่า ดีแล้ว ชอบแล้ว ซึ่งก็เป็นการแสดงความยินดี ในบุญที่เขาได้ทำนั่นเอง ดังนั้น หากเราไม่ได้พูดคำว่าสาธุ แต่เราพูดคำว่า ดีแล้ว ดีจริงๆ ยินดีด้วย อยากทำบ้างจัง หรืออาจจะใช้คำพูดอะไรก็ได้ ที่สื่อถึงความรู้สึกยินดี เราก็จะได้บุญด้วยเช่นกัน แต่บุญที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดจากคำพูดที่เราพูด แต่เกิดจากเจตนาหรือจิตใจที่รู้สึกยินดีจริงๆ หมายความว่าหากเราพูดว่าสาธุ แต่ในใจคิดว่าทำบุญเอาหน้านี่นา แบบนี้ก็ไม่ได้บุญ กลับได้บาปไปเต็มๆ เป็นการสร้างมโนกรรม เพราะจิตอกุศลเกิดขึ้นนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม หากเราไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ในใจของเรารู้สึกยินดีกับเขาด้วย เรากลับได้บุญ เพราะจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นแล้ว เราจึงได้บุญ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ ในทางปฏิบัติ แม้เราไม่ได้พูดอะไรเลย เราก็ได้บุญแล้ว แต่การพูดออกมาด้วยย่อมดีกว่า เพราะว่าการพูดออกมาด้วยนั้น แสดงถึงความตั้งใจที่มากกว่า สูงกว่า การทำบุญที่มีเจตนามากกว่า เราก็จะได้บุญมากกว่า และการพูดออกมายังเป็นการทำวจีกรรม จึงทำให้เราได้บุญสองต่อ คือได้บุญที่เกิดจากจิตใจที่ยินดี และได้บุญที่เกิดจากคำพูดดีๆ ฉะนั้นในบุญเดียวกัน หากเราอนุโมทนาบุญโดยการพูดออกมาด้วย ย่อมได้บุญมากกว่า การยินดีอยู่ในใจเพียงอย่างเดียว วิธีการทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญ จึงเป็นวิธีการทำบุญที่ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว เวลาที่เราเห็นใครทำบุญที่ไหนก็ตาม เราก็อนุโมทนาบุญด้วย เราก็จะได้บุญด้วย ยิ่งถ้าเกิดเรารู้สึกยินดี จากใจจริงมากเท่าไหร่ เราก็จะได้บุญมากเท่านั้น หากเราไม่มีเงินทองมากมาย เวลาเห็นคนอื่นทำบุญได้มาก เราก็อนุโมทนาบุญด้วย ก็ช่วยได้เยอะ บางคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญบางประเภท ก็อาจจะตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เราได้ไปสักวันหนึ่ง หรือบางท่านไม่สามารถไปทำบุญบางที่ได้ เพราะห่างไกล ไม่สะดวกเรื่องเวลา การอนุโมทนาบุญก็ทำให้เราได้บุญร่วมกับคนที่ไปทำด้วยเช่นกัน ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเห็นคนอื่นทำความดีทำบุญ หรือได้ยินมาว่าคนอื่นทำดีทำบุญ แล้วเรากำลังรู้สึกยินดีที่เขาได้ทำ เรากำลังได้บุญอย่างน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว และคงจะดีต่อใจของเรามาก หากเราจะพูดออกมาดังๆว่า สาธุ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่ได้สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลในตอนนี้ และทุกๆบุญที่ท่านทั้งหลาย จะได้ทำในอนาคตด้วยค่ะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ